ใจหายใจคว่ำเกือบไปแล้วไหมล่ะ การประกวด Miss Universe ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพปีนี้เจอศึกหนักจนแฟนๆทั่วโลกแทบจะไม่ได้เห็นรอบไฟนอล แต่ข่าวดีก็คือทุกอย่างคลี่คลายแล้ว นับถอยหลังสู่การประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า รอบตัดสินที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยหลายคนคงทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้มีการเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมายจนทำให้เกิดความกังวลว่าการจัดการประกวดในบ้านเราจะเป็นอย่างไรต่อไปจะราบรื่นไหมนะ แต่ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ข่าวล่าสุดจาก อินสตาแกรม บัญชี ontreview เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช รี สแลช ดี เจ เจ ขีด อี วี เอส สาม เอส เจ็ด สแลช ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นภาพของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีล ราอูล โรชาประธานองค์กร Miss Universe และโอมาฮาฟูดหนึ่งในคณะกรรมการตัดสิน Miss Universe ปีนี้กำลังพูดคุยกันอย่างเป็นมิตรพร้อมแคปชั่นที่ระบุว่า ราอูล โรชาประธานองค์กร Miss Universe และณวัฒน์ อิสรไกรศีลผู้อำนวยการ Miss Universe ไทยแลนด์ สามารถคืนดีกันได้ โดยมีโอมาฮาฟูดหนึ่งในคณะกรรมการปีนี้เป็นกาวใจช่วยประสานรอยร้าว เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากการเจรจาทางโทรศัพท์โดยโอมาฮาฟูดทำหน้าที่เป็นคนกลางช่วยให้ทั้งสองฝ่ายได้อธิบายความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นและลดความตึงเครียดที่สะสมมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนหลังจากนั้นทั้งสามท่านได้พบปะกันที่กรุงเทพเพื่อยุติความขัดแย้งอย่างเป็นทางการ แล้วอะไรคือชนวนเหตุของเรื่องทั้งหมด เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนในระหว่างงานรอบพรีลิมินารีที่กรุงเทพเมื่อณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้กล่าวตักเตือนฟาติมาบอสมิสเม็กซิโกต่อหน้าสาธารณชนจนก่อให้เกิดกระแสความไม่พอใจและนี่คือจุดที่อาจมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้เพราะบางคนอาจมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมในขณะที่บางคนอาจมองว่าเป็นสิทธิ์ของผู้จัดการประกวดที่จะตักเตือนผู้เข้าประกวดที่ทำผิดกติกา สถานการณ์ตึงเครียดถึงขั้นที่ผู้เข้าประกวดหลายคนรวมถึงออเรลี่ อันซินดอมิสยูนิเวิร์สเมริเซีย สองพันยี่สิบสี่ ลุกออกจากห้องเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยในขณะที่วิกตอเรียแคร์ไทวิกมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสี่ ต้องเข้ามาไกล่เกลี่ย แต่ที่น่าสนใจคือ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่ทราบ การคืนดีครั้งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความช่วยเหลือจากโอมาฮาฟูดผู้ซึ่งเคยได้รับการขนานนามจากสมเด็จพระสันตะปาปาปริสนว่าเป็นผู้แสวงบุญแห่งสันติภาพซึ่งถือเป็นการปิดฉากประเด็นความขัดแย้งและช่วยให้การจัดงาน Miss Universe ที่กรุงเทพดำเนินไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้น แล้วทำไมต้องเป็นโอมาฮาฟูด การที่บุคคลที่มีชื่อเสียงด้านการสร้างสันติภาพเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยอาจช่วยลดทอนความขัดแย้งและสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายได้เป็นอย่างดี สำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า รอบสำคัญที่กำลังจะมาถึงมีดังนี้ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน รอบชุดประจำชาติ National Costume และรอบ Preliminary Show เวลา สิบสองถึงยี่สิบสอง นาฬิกา วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน รอบตัดสินเริ่มเวลา แปดถึงสิบเอ็ด นาฬิกา ทั้งหมดนี้จะจัดขึ้นณ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการที่บุคคลภายนอกเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในวงการนางงามเป็นเรื่องเหมาะสมหรือไม่ และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างณวัฒน์ อิสรไกรศีลและมิสเม็กซิโก ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ เราอยากฟังความเห็นของคุณ